สวัสดีจ้ามาพ้อกับช่อง MeYada พากินเนี่ยได้จ้ะมื้อนี้สิพามากินของหวานจ้า แม่ค้าบอกว่าให้ตั้งชื่อเองจ้า <laughs> แต่ตั้งไว้ในใจแล้วนะจ้าตอนซื้อมา แกงบวดรวมมิตรจ้า นี่แกงบวดรวมมิตร คอนเซปต์แม่ค้า เพิ่นบอกว่า อยากให้ลูกค้าแบบว่าได้กินหลายๆอย่างในถุงเดียวกัน ปกติเพิ่นสิเฮ็ดแยกเนาะจ้ะ กล้วยบวชชี แตงไทย แล้วก็ลอดช่องแตงไทย แล้วก็บวดมันหยังแบบนี้ แต่มื้อนี้เพิ่นใส่มาให้แบบว่า รู้สึกว่าสิใส่มา สามสี่ อย่างเลยจ้า มีแตงไทย มีแตงไทย มีฟักทอง โอ้โห มีกล้วย มีมันผักกาด และมีบักพร้าวอ่อน สุดยอดเลยจ้ามื้อนี้ แม่ค้าใจดีคัก มาจ้า อุ๊ย หอมกะทิ หอมแตงไทยอะ ทะลุเลยอะ อื้อหือ อร่อยมาก แตงไทยอร่อยมาก กินกล้วยด้วยจ้ามื้อนี้ ฟินอะ แม่ค้านี่แบบ ใส่ใจลูกค้าเนาะจ้ะ <laughs> อื้อหือ กล้วยแบบนึบนับดีจ้ามื้อนี้ ซดน้ำตาม กินฟักทอง นี่คืออะใส่ให้บักหลายหนึ่ง อืม อร่อยอ่ะ มันผักกาด อืม มันผักกาด อร่อยชื่นใจ มีบักพร้าวอ่อนนำจ้ะ ควักก่อน มันหล่น ฟักทอง อร่อย เพลิน อื้อหือ เอาละจ้า ของหวานมื้อนี้ แกงบวดรวมมิตรแซ่บหลายขอบคุณแม่ค้าจ้าที่เข้าใจลูกค้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปกินหยังอีกขอพระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย